ค่ะกับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ที่อยู่ทางบ้านเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับคำแก้วพาเพลินคือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง ซึ่งแอดจะได้พามาติดตาม แนวทางของต่างประเทศเนาะค่ะเนาะซึ่งพ่อเสริฐเพิ่นก็ได้
ก็เป็นแนวทางจากคำชะโนดเนาะค่ะเนาะ
ให้แอดมาตั้งแต่เช้าพู้นล่ะค่ะ
ขันน้ำมนต์เพิ่นเนาะค่ะ ซึ่งอาจารย์เพิ่นได้ส่งให้แอดมื้อเช้านี้เนาะค่ะเนาะ
แต่ว่าแอดยังบ่มีเวลาได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะอ้าว
อ่าก็ให้พี่น้องพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะ
แอดจะไปติดตามแนวทางให้เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะจั่งใดแอดก็ขอบุญขอบคุณเอฟซีเนาะค่ะเนาะที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะ
เป็นแนวทางแอดก็บ่สามารถที่ว่าสิบอกได้เนาะค่ะว่าเป็นตัวใดเนาะค่ะพี่น้องเอา ไปตามตัวเลขต่อกันเนาะค่ะเนาะ
ขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆค่ะที่บ่ถิ่มบ่ปาแอดเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะค่ะที่เป็นกำลังใจที่เฮ็ดให้แอดมีกำลังใจสู้ต่อเนาะค่ะเนาะที่จะเฮ็ดคลิปต่อให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะเอาแอดสิพาไปติดตาม แนวทางพ่อเสริฐมื้อนี้เนาะค่ะเนาะสำหรับวันที่สิบหกเดือนห้าเนาะค่ะจังใดมื้อนี้ก็เป็นมื้อโชคมื้อหมานของพี่น้องเนาะค่ะเนาะขอให้พี่น้องโชคโชคมันๆเฮงๆปังๆทุกท่านเนาะค่ะเนาะค่ะขอ ให้ได้โชคทุกท่านทุกคนเนาะค่ะพี่น้องค่ะเอาแอดสิพาไปติดตามแนวทางของพ่อเสริฐมื้อนี้เนาะค่ะเนาะเพิ่นสิว่าจั่งใดเนาะค่ะแอดก็ได้มาแต่มื้อเช้านี้แล้วล่ะค่ะ ค่ะตามกันต่อเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเอาแอดก็ได้หาแนวทางมาฝากพี่ฝากน้องเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะ เอาเป็นลาวพัฒนาเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะลาวพัฒนานะคะ ค่ะเป็นวันที่สิบหกเดือนห้า สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะแคปภาพไว้เนาะค่ะเนาะค่ะวิ่งสี่กับเก้าค่ะพี่น้องแล้วก็กับสี่ สี่เนาะค่ะเจ็ดสี่เก้า เก้าสี่สาม เก้าห้าสี่ เก้าแปดสี่เนาะค่ะเนาะค่ะเอาแล้วก็ในช่องนี้ของเพื่อนจะเป็นเก้าเป็นสี่เป็นศูนย์เป็นสามนะคะพี่น้องจะมีเจ็ดมีสองมีสี่มีเก้าค่ะแล้วก็สี่แล้วก็เก้าแล้วก็สี่แล้วก็สามเนาะค่ะ แปดเก้าห้าสี่เนาะค่ะเอาขอให้มันมานเด้อพี่น้องพ่อเพิ่นก็บอกมาว่าจังซี่เนาะค่ะเนาะให้พี่น้องจับสูตรไขว้หรือพี่น้องจับคู่เนาะค่ะเนาะจะเอาคู่หน้าหรือคู่หลังพี่น้องมักตรงใดเนาะค่ะ เอาให้พี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางเอาเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะแอดก็เป็นเพียงแนวทางให้พี่ให้น้องเนาะค่ะเนาะค่ะแอดก็บ่สามารถ จะบอกได้เนาะค่ะว่า ตัวนี้แม่นบ่เนาะค่ะเนาะค่ะเอาไปต่อค่ะพี่น้องค่ะเอาเป็นห้าน้อยปกติเนาะค่ะเนาะสำหรับมื้อนี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อวิ่งศูนย์กับเจ็ดค่ะแล้วก็มีห้าศูนย์สาม สามเจ็ดศูนย์ค่ะแล้วก็สามศูนย์ศูนย์เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะห้าเจ็ดสามค่ะอันนี้ก็คือน้อยปกตินะคะเนาะค่ะ เอาในช่องเพิ่นของพ่อนี่จะเป็นสามเป็นเจ็ดเป็นศูนย์เป็นศูนย์เนาะค่ะ มีสี่มีสามมีศูนย์มีเจ็ดเนาะค่ะ เจ็ดสามห้าศูนย์นะคะเนาะหกเจ็ดหนึ่งสามเนาะค่ะ อันนี้จะเป็นน้อยปกติเนาะค่ะเนาะเอาจังใดก็ให้พี่ให้น้อง พิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะจับไขว้เอาหรือจะเป็นแนวจับคู่หน้าหรือจะเป็นคู่หลังเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเอา ให้พี่น้องแคปภาพไว้เด้อค่ะเด้อแคปภาพค่ะพี่น้อง แคปเอาค่ะ อันนี้ก็คือฮานอยปกติเนาะค่ะเนาะ ทันบ่ค่ะพี่น้อง ค่ะ แคปภาพเด้อค่ะเด้อผู้ใดทันบ่ทัน อันนี้จะเป็นลาวพัฒนาเนาะค่ะเนาะที่แอดได้เอาลงแล้วเนาะค่ะ ค่ะ เอาไปต่อค่ะพี่น้องค่ะสำหรับ ฮานอย P โอ วี ไอ พี ค่ะตัวนี้ อันนี้จะเป็น วี ไอ พี นะคะ เฉพาะมื้อนี้เด้อค่ะพี่น้อง คุณพ่อเพิ่นก็ให้วิ่งศูนย์กับสามค่ะ ของ วี ไอ พี นะคะ เจ็ดศูนย์สาม เจ็ดหนึ่งศูนย์ ศูนย์สามสาม เจ็ดสามศูนย์เนาะค่ะ จะมีสามมีศูนย์มีศูนย์มีสามเนาะค่ะ มีหนึ่งมีสี่มีแปดมีห้ามีเจ็ดมีสามมีหนึ่งมีศูนย์นะคะ มีสี่มีเจ็ดมีสามมีศูนย์ค่ะพี่น้องค่ะ เอาให้พี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางเอาเนาะค่ะเนาะค่ะ อันนี้ก็คือสูตรของพ่อเสริฐเนาะค่ะเนาะ ซึ่งเป็นแนวทางประจำวันของเฮาค่ะเป็นแนวทางต่างประเทศค่ะ เอาให้พี่น้องแคปภาพไว้เด้อค่ะเด้อแคปภาพค่ะพี่น้อง แคปภาพเนาะค่ะเนาะค่ะ แคปภาพเด้อค่ะพี่น้องหันบ่ทันก็คือแคปภาพไว้เนาะค่ะเนาะ แอดก็เป็นเพียงแนวทางให้พี่ให้น้องเด้อค่ะ ให้พี่น้อง จับคู่หน้าจับคู่หลังหรือสิเป็นสูตรไขว้เพิ่นค่ะ แอดก็บ่เข้าใจคือกันค่ะ แต่ว่าถ้าผู้ใดบ่เข้าใจหรือจั่งใดก็ให้โทรถามพ่อเพิ่นโดยตรงเนาะค่ะเนาะค่ะ ผู้ใดมีสูตรก็โทรหาแอดได้เนาะค่ะเนาะค่ะเอาไปต่อค่ะพี่น้อง พ่อเพิ่นก็บอกว่ามักตัวใดตัดซื้อเอาค่ะพี่น้องค่ะ ตัดซื้อเอาเด้อค่ะเด้อค่ะเอาฮานอยพิเศษเด้อค่ะเด้อ วิ่งเจ็ดวิ่งเก้าเนาะค่ะ หกสามเจ็ด เจ็ดสามหนึ่ง หนึ่งหกเจ็ด เจ็ดหกเก้า สองเก้าหก สองสองเจ็ด เจ็ดเก้าสอง เจ็ดหนึ่งเก้า เจ็ดสามหกเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เอา นี่นะคะนะ แคปภาพไว้เด้อค่ะ วิ่งเจ็ดกับเก้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะในช่องของพ่อเพิ่นจะเป็น สองเจ็ด หก แล้วก็เก้านะคะ มีหกมีหนึ่งมีสามมีเจ็ดนะคะ มีเจ็ดมีสองแล้วก็หนึ่งแล้วก็เก้านะคะ สองสองเจ็ดเก้านะคะ ให้พี่น้อง ตัดโตซื้อเอานะคะเนาะมักตัวใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะสำหรับฮานอยเนาะค่ะพิเศษเนาะค่ะตัวนี้เนาะค่ะ อันนี้ก็คือแนวทางจากพ่อเสริฐเนาะค่ะเนาะที่เพิ่นให้แอดมาทุกมือเนาะค่ะ แนวทาง แต่ละมือ จะบ่คือกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เอา ค่ะ ให้พี่น้องพิจารณาเอามักตัวใดชอบตัวใดเนาะค่ะเนาะค่ะเล็งใส่เลยค่ะพี่น้อง มักตัวใดก็ลองลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ แคปภาพเด้อค่ะพี่น้องแคปภาพไว้ค่ะ อันนี้จะเป็นลาวพัฒนาเนาะค่ะ ขอให้โชคๆมันๆเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้สำหรับวันที่สิบหกนะคะหวยรัฐบาลของเฮากะ มื้อนี้เนาะค่ะเนาะ ซึ่งเป็นมื้อโชคมื้อหมานมื้อเฮงมื้อปังของพี่ของน้องเนาะค่ะ ผู้ใดมีแนวทางดีๆเด็ดๆอยากฝากให้แอด เว้าให้คุยให้เนาะค่ะ ก็โทรกิ่งกลางหาแอดโดยตรงเลยก็ได้ค่ะ ศูนย์ เก้า ห้า สาม สาม เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ สองเด้อค่ะ แล้วก็ศูนย์ หก สี่ สาม หนึ่ง ห้า สาม หนึ่ง สอง สี่ค่ะพี่น้องค่ะ เอาจังใดก็ให้พี่น้องพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะผู้ใดมีสูตรเด็ดสูตรด่วน หรือจังใดก็ให้โทรหาแอดเลยค่ะ เดี๋ยวแอดจะรอรับสายอยู่ทางบ้านเนาะค่ะเนาะค่ะ จังใดแอดก็ขอบคุณขอบคุณแนวทางจากพ่อเสริฐเนาะค่ะเนาะที่พ่อเสริฐนี่เสียสละเวลาเนาะค่ะเนาะ ค่ะเสียสละเวลามาเฮ็ด แนวทางให้เฮาทุกมื้อเนาะค่ะเนาะค่ะ จากจันทร์ถึงอาทิตย์เลยค่ะคุณพ่อเพิ่นบ่พักค่ะเพิ่นให้แนวทางเฮาจั่งซี้มา ตลอดเนาะค่ะเนาะค่ะ แคปภาพไว้เด้อค่ะพี่น้องเด้อผู้ใดบ่ทันเนาะค่ะเนาะค่ะ แอดก็เป็นเพียงแนวทางให้พี่ให้น้องเนาะค่ะ บ่สามารถการันตีได้ค่ะว่าตัวนี้ต้องออกเด้อจั่งซี้แหมค่ะ เพราะว่าแอดก็ ไขว้บ่เป็นคือกันค่ะหรือจับคู่ จับคู่นี่ก็ เอาตามคำเว้าพ่อเพิ่นมาก็คือว่าคู่หน้าหรือคู่หลังเนาะค่ะ เฮามักเลขใดในช่องเฮาก็ลองเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ เอาค่ะพี่น้องแอดก็ฝากไว้เพียงแค่นี้เนาะค่ะ จั่งใดแอดก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะ ที่ดูแลกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะขอให้พี่ให้น้องดูแลสุขภาพเจ้าของนำเด้อค่ะเด้อช่วงนี้โควิดเฮาก็ยังบ่หายบ่ส่างบ่ซาเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะจั่งใดก็ขอให้รักษาสุขภาพกันทุกท่านเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ฝากไว้เพียงแค่นี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ